สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องเล่ามามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เขายึดอาชีพขอทานเลี้ยงตัวเองมา แปด ปี จนเก็บเงินซื้อบ้านในเมืองได้ แถมได้แต่งงานกับสาวสวย ขอทานก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ สื่อต่างประเทศรายงานนะครับว่า ชายวัย สามสิบสาม ปี ที่เมื่อ แปด ปีก่อน เขายึดอาชีพขอทานเป็นอาชีพหลัก และสามารถเก็บออมเงินไว้ได้จำนวนมากจากอาชีพนี้ รายงานระบุนะครับว่า เพราะอาชีพขอทานนี้ทำให้เขาสามารถซื้อบ้านในเมืองได้ และไม่เพียงเท่านี้นะครับ เขายังได้แต่งงานกับสาวสวยอีกด้วย ซึ่งการกระทำของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมาก แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้ของเขา ชายคนนี้นะครับ มีชื่อว่า ลีจิงกัง อายุ สามสิบสาม ปี ก่อนหน้านี้นะครับ เขายึดอาชีพเป็นขอทานเต็มเวลาข้างสะพานแห่งหนึ่ง เขาทำไปทำมาก็ แปด ปีแล้ว เขาบอกว่าเนื้อหาของงานนั้นง่ายมาก ไม่ยุ่งยาก แค่ทาหน้าให้ดำ ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ขาดขาด ทำหน้าตาน่าสงสาร จากนั้นก็เดินทางเข้าไปอย่างพื้นที่ที่มีคนเดินพลุกพล่านมากมาย ลีจิงกังกล่าวว่า ที่เขาสวมใส่เสื้อผ้าแนวโบราณนี้ ก็เพื่อสร้างบรรยากาศให้ดูโบราณเข้ากับสถานที่ ที่แท้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เขามีอาชีพเป็นพ่อครัว เนื่องจากเขาชอบการแสดงตั้งแต่เล็กจนโต แต่ครอบครัวต่อต้านที่จะให้เขาแต่งตัวเป็นขอทาน เขายังบอกอีกนะครับว่า ในตอนแรกที่เห็นประกาศรับสมัครอาชีพนี้ เขาหัวใจเต้นแรงมาก เพราะมันคืออาชีพที่เขาใฝ่ฝันมานาน แม้ว่าจะเป็นอาชีพที่ไม่สบาย และมักโดนผู้คนมองด้วยสายตาดูถูก แต่นั่นกลับกลายเป็นอาชีพที่เขาโปรดปรานมาก ดังนั้นเขาจึงทุ่มเทในอาชีพนี้อย่างจริงจัง ทำไปทำมาก็ แปด ปี และงานนี้ของเขาก็คือการเป็นขอทานอย่างจริงจัง หลังจากที่เขาตัดสินใจทำอาชีพนี้แล้วนะครับ เขาก็เดินตามขอทานคนอื่นๆ เป็นเวลา สาม วัน สาม คืน เพื่อเลียนแบบทุกอิริยาบถของพวกเขา ตอนนี้นะครับ เขาทำเป็นหมดแล้ว ทั้งท่าทางการขอ คำพูด การเรียกร้อง การเต้นรำ บางครั้งก็มีปฏิสัมพันธ์กับนักแสดงหญิงบ้าง ในสมัยนั้นนะครับ ที่เทคโนโลยีการใช้แอปมือถือชำระเงินอย่างไม่พัฒนา ถ้วยขอทานของเขาในแต่ละวัน ก็จะมีเงินประมาณ สามร้อย ถึง สี่ร้อย หยวนต่อวัน หรือว่าราวๆ หนึ่งพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แต่ทว่าตอนนี้นะครับ หลายคนมักจะให้อาหารและเครื่องดื่มกับเขาแทนเงิน ลีจิงกังกล่าวว่า ผมแค่อยากจะหารายได้เพื่อนำชีวิตที่ดีขึ้นมาสู่ครอบครัว อีกทั้งยังสามารถนำความบันเทิง มอบรอยยิ้มให้กับนักท่องเที่ยว ดังนั้นผมจึงไม่สนใจสายตาของคนอื่นมากนัก หลังจากที่หลี่จิงกังแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับ ก็นำเงินที่เขาเก็บสะสมจากการเป็นขอทานมาดูแลครอบครัว พ่อแม่ภรรยาและลูกๆ ซื้อบ้านในเมืองให้พวกเขาได้อยู่อาศัย มีหลายห้องนอนที่เพียงพอสำหรับพ่อแม่และลูก เขายังบอกอีกนะครับว่าก่อนแต่งงานเขาก็ได้ให้คำสัญญาไว้แล้วว่าจะทำให้คนในครอบครัวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้ และวันนี้เขาก็ทำได้จริง ไม่เพียงแค่มีความสุข ยังกลายเป็นครอบครัวที่รู้จักคุณค่าของเงิน ทั้งครอบครัวร่วมด้วยช่วยกันในการใช้จ่ายอย่างประหยัด และส่วนตัวเขาเองก็ทำหน้าที่เป็นนักแสดงขอทานต่อไป เรื่องนี้นะครับ เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น มิได้สนับสนุนให้ใครมาทำอาชีพนี้ หากร่างกายยังแข็งแรงปกติดี ควรทำอาชีพอื่นที่มีเกียรติจะดีกว่านี้นะครับ เพราะสังคมบ้านเราอย่างยึดถือคำว่าศักดิ์ศรีอยู่ และที่สำคัญมันผิดกฎหมายอีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ ไลเกอร์ ดอท คอม หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ